มาครับทุกคนวันนี้เราจะมา 1-1 Eland'orr นะครับผม 10 เกมนะครับผมใน rank ของ Supreme Commander 71 ดาวนะครับมาดูกันนะครับว่าผมเล่น Eland'orr 10 เกมเนี่ยจะชนะกี่เกมนะครับนี่ก็อัดใน stream เลยนะครับเนี่ย เพราะว่า Eland'orr นี่ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ค่อนข้างโกงนะ
Do butterflies dream about humans?
ว่าไปแล้วมันต้องใช้พลัง แฝงอะไรวะ ไม่ใช่พลังแฝงหรือใช้ spell อะไรสร้างสถานะ 25 อัตราความเสียหาย 10 เปอร์เหรอ หัวร้อนแหละ เพราะว่ามันตัวมันพลิ้วอยู่แล้วไงผมก็เลยคิดว่ามันไม่น่าจำเป็นต้องใช้ flicker อาจจะใช้หัวร้อนคุ้มสุด ไปเกมแรกของวัน Let's go
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก3 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
Time will ease the pain, but will not heal the wound.
First blood. You have been defeated.
เอ๊ะหรือว่าผมต้องเอาของซับสู้มันวะ มันได้ไม่มี speed ไง โอเคตาแรกถือว่าได้ warm หายละ โอเคน่าจะเอ็น
Defeated an enemy.
ให้เปิดเรื่องนี้ก่อน
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
เจออะไรไปใน Eland'orr เจอ Eland'orr
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก3
เลือดเท่ากันด้วย
วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
วัดดวงขีแน่ๆ <laughs> เอาตายแน่
First blood.
My hands are once again Sow the seeds of happiness and harvest joy.
อันติไปแล้ว
An enemy has been defeated. Ultimate.
มือสั่นกดเจอเฉยน่าจะแบบดัก stream อะครับแต่ว่าไม่คิดว่าจะกดเจอจริงๆตรงนั้นนะผมว่าแต่ตอนนี้เราสู้ได้แล้วแหละของเรานำ
Time will ease the pain,
ยิงสู้โง่ๆไปเลยก็ชนะ
but will not heal.
ชนะก็ไรสัตว์โดนสะบัดก่อน เพราะว่าเขาไม่ได้นี่หรอกเขาไม่ได้บังเอิญอะยังไงมึงก็ดักกูอะจริงๆเอา
You have defeated an enemy.
เดี๋ยวนะ ทำไมมันมี damage สีม่วงด้วยวะอ๋อ Eland'orr
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
elsu แฮะ อะไรรถมิเลดเหรอ ไม่ ไม่เคลียร์เว็บอย่างเดียวเลยเว้ย
First blood.
คุ้มว่ะคุ้มแหละ เอาทำอะไรอ่ะ
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ว่าให้ตัวก็ได้อะ
Ultimate.
ไม่จบอ่ะทำไมก็กูไม่เล่นกับมึงอ่ะ บ้าหรือเปล่า อุ๊ปส์โอเมน สู้ได้ไหมวะเนี่ยชิบหายแล้ว ยากอยู่นะตัวเนี้ย เขาจะแพ้ทางอ่ะ
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก3วินาที
มึงมาตบกูนี่ว่าเฮ้ย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มึงเลือกตัวมาชนะกูนี่ไม่ยุติธรรม
The forest has everything you will ever need.
ไปเกิด
First blood.
My hands are once again.
You have defeated an enemy.
2008โอ้โหแม่งเอ้ยบิ้วเกาะมาด้วยไง
You have been defeated.
คือเอาจริงนะแค่จับเดียวกูก็แพ้แล้วอ่ะกูสู้ไงอ่ะ คอนเขียว โอ้แล้วคลิปเข้านี่กูตีแม่งเลยนะเนี่ย ไม่จับละต้องถอย เอา ฟิกแล้วกด2แล้ว ได้ครับ
รอ นับนับ
โอ้อาบน้ำพี่
โอรออยู่ด้านล่างอะ
อ๋อได้ครับผมขอสักครึ่งชั่วโมงได้ไหมครับพี่มาร์คเล่นก่อนสักเกมได้ไหมฮะน่าจะพอดี โอ้ สกัดไอ้สัส
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
โอ้ เจอแต่ตัวอะไรเนี่ยไอ้ผมตีเป็นพรุ่งนี้มันจะตายไหมอ่ะ เลือดเท่าไหร่ 6,000
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 3 วินาที
เลือดกู 3,400อีกเพื่อนดีครับตาที่สอง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ใครอีกวะเนี่ย พุ่งมาฟิกด้วยเหรอ เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ
Blood.
โอ้ยไม่น่าแตกครับ ทันอยู่ทันอยู่เฮ้ยสวยรถตีป้อม เฮ้ยมึงขนาดนี้เลยเหรอ เอ้าสะบัดกูออกงี้
You have defeated an enemy.
โอ้โหป้อมกูจะแตก ตัวบ้าอะไรเนี่ย มาเลย
Even slumbers because of a child's innocent curiosity.
เหมือนจะไหว เหมือนจะเฉยๆนะ โอ้โหไม่ไหวไอ้สัส โอ้ ต้องเคลียร์เว็บนี้ให้ได้ไม่งั้นจะจนไปมากกว่านี้โอ้โหมันจะตีป้อมกูแล้วครับ
Your tower has been destroyed.
โอ้คลิปตีกูตาย
Defeated an enemy.
ชาร์จมันมาแล้ว
You have defeated an enemy.
เราจะใช้ทารอนสู้เขาครับ
The forest has everything you will ever need.
ไวกว่าเว้ย ใจอยากจะเล่นป้อมมากๆพี่ก็เล่นป้อมเป็นเหมือนกันนะน้อง รอบนี้มันมากับวิลโล วิลโล new hero ก็มาดิมุกไหนวะเนี่ยมุกวิโล ตัวเทพโอเค
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
วิ ตึงเหรอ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  เกิด รอบหน้ามาอีกทีเจอกันน้อง ตัวเทพตัวเทพไปแล้วตัวเทพไปแล้วหนึ่งนะ
Stained with
Your team has destroyed a tower.
ยอมครับพี่เฮ้ยเจอกันตั้งหลายรอบ เฮ้ยเบอร์สี่ทำอะไรได้วะโชว์ของโชว์ของได้ดีวิโลวิโลโชว์ของหน่อย
You have been defeated.
เฮ้ย สวัสดีครับน้อง
Have defeated an enemy.
New Hero ไอ้สัตว์ New Hero New Hero วิ่งไปกูตีบ้านเฮ้ยเอาดิเอาดิเลือกเอาเลือกเอาจะตายหรือจะบ้านแตก เลือกเอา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 ครับว่าจะอยากตายหรือจะอยากบ้านแตก
Everything you will ever need.
หรือจะทั้งตาย แล้วก็บ้านแตกให้เลือกเอา
You have Victory!
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
Time will
Your team has destroyed a
โอ้ย สะบัดช้าไปนิดเดียวมันมีหัวร้อนเนี่ย โอ้โหแพ้สัตว์
You have been defeated.
จนได้ไอ้สัตว์แม่งขี้ แม่งแรงกว่าผมเยอะเลยว่ะแต่ผมว่าผมเล่นสวยกว่าเขานะช็อตเมื่อกี้แต่แพ้ไอ้แพ้ดับขี้ โอ้ประมาทสัตว์เลยไม่น่าเป็นเล่นในเพจก่อนเลย เกม7งานตึง ไป โดนจนได้ นึกว่าจะ 10-0 ด่างพร้อยเลยเว้ย เฮ้ยรอบนี้ hayate ถึงเวลาลองของเซตนั้น
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
Sow the seeds of happiness and harvest joy.
ดวง รอบนี้ ดวงดี
Hands are once again stained.
สับนัดครึ่งหลอดอ่ะ
You have defeated an enemy.
มันสู้ยากอยู่แล้วครับถ้าฮายามันโดน control แล้วป้อมแตกไวแบบนี้ แต่ฮายาคนแรกอะตึงกี่เกมแล้ววะ8แล้วปะ lauriel ครั้งแรกเลยใน10เกมนี้ระเบิดด้วย
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
lauriel นี่ปล่อย late ไม่ได้นะสู้ไม่ได้แน่นอน late game ตายวะ
First blood.
โอ้
You have been defeated.
โห ไม่คำนวณ damage เป๊ะด้วยไงไอ้สัตว์ อาจจะต้องปล่อยไปก่อน ใส่เรื่อยๆของเขานำเยอะ โอ้โหแรงไปไหม
Enemy ultimate.
โอ้ไอ้สัตว์แม่งรู้เลยนะว่าแบบเวฟเข้าปุ๊บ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 เรียบร้อยไอ้สัตว์ไม่ต้องเล่น เปิดไม่เอากูขาปอมได้ด้วยนะเนี่ย มันตีหมดละ โอ้ยกะส่วนด้วยเกินไปไหม 5,500 เลยเหรอ ต้องแก้ให้ได้วะ
Your team has destroyed a tower. You have been defeated.
โอ้โห
The forest is my friend.
ออกไป โอ้โหเจอหนึ่งตึ้งไว้ตื้อเลยเอ้ย เออเลยอ่ะแบบตึ้งไปกูทำเพี้ยอะไรดีวะครึ่งหลอดกูไปแล้วโอ้ทำอะไรดีวะ เฮ้ยฟลอเรนติโน่ครับเกมสุดท้ายครับผมฟลอเรนติโน่กับ Eland'orr แต่ปกติเวลากด rank ออกมาเนี่ยนะครับมันมักจะเจอฟลอเรนนะเล่น10 เกมเนี่ยจะเจอฟลอเรนไปแล้วสักแบบ7เกมนะนี่เจอเกมแรกไง
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 3 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โอ้โหโดนดักนี่เอง
The forest has everything you will ever need. The queen.
Your team has destroyed a tower.
But will not heal the wound.
First blood.
My hands are once again stained with blood.
ไป 8-2 ไป สกอร์จบกันตรงนี้ <laughs> โอเค ปกติถ้าผมไม่ได้ทำใน stream เนี่ยมันจะไม่ค่อยแบบตื่นเต้นขนาดนี้นะมันจะแบบมีสมาธิมากกว่าอันนี้ผมต้อง control แชท control นู่นนั่นนี่ด้วยไงมันก็เลยแบบ ไม่ 100% เท่าไหร่นะครับประมาณ 80% จากปกติในการทำคลิปนะครับ มาสรุปสกอร์กันดีกว่าครับผมเล่นไป10เกมนะครับผมก็ชนะไป8แพ้2นะครับแพ้ตา lauriel 1ตากับตา Eland'orr 1ตานะครับผมนอกนั้นก็8เกมนะครับนี่ก็เป็นการ 1-1 ใน rank Supreme 70 ดาวนะครับผมก็สนุกมากนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากจะดูตัวละครไหนตัวต่อไปก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเป็นพิจารณาแล้วก็เอาไปทำคลิปในต่อไปนะครับผม